อันนี้
ไอ้ตัวนู้นไปเล่นหนวดมันเองมันไม่ยอมหยิบออกเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้มาสี่ตัวเลย อ้วนช่วยเอาไปให้สองอันหน่อยดิ
อะไร
อะไรมีมีถุงเนี่ย นั่นน่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาแบ่งนะ โอ้โหเห็นแมวเลียสู้ตายเลยเว้ย นู่นนู่นไปหาแม่นู่นนู่นนู่นแม่
ไม่เอาเอาไปเลย
เอา แล้วฉันจะมือไหนถือถ่ายอ่ะเธอ ให้สองซองพอ อุ้ย
ใครซื้อมา
ฉันซื้อมา ซื้อมาให้เด็กๆมันต่อ แดกแล้วก็ขี้แหม กัดซองไอ้กัดซองมีกดหัวน้องด้วย อย่าให้น้องกินบ้างอ่ะน้องมากินซองนี้เจ้ากินซองนี้ เออ กัดซองเลยโกรธกี่ โอ้โหกัดซองเลย